เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวฟังรายละเอียดก่อนนะ ตัวนี้ค่ะพี่จะเป็นชุดเซ็ต2ชิ้นนะพี่ของเขาจะเป็นผ้าลินินนะคะพี่ ผสมกับไหมสลาฟพี่จะคล้ายๆกับลินินอินเดียผ้าคือดีมากๆลูกค้าผ้าลื่นเย็นเนื้อผ้าดีมากค่ะพี่เบาสบายนะตัวเนี้ยผ้าคือใส่คุ้มที่สุดแล้วตัวนี้และผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะคะพี่เซ็ตนี้จะได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยเดี๋ยวรายละเอียดก่อนค่ะพี่รายละเอียดของเสื้อก่อนนะพี่งานของเขาจะเป็นคอปกนะคะพี่และกระดุมตรงนี้แกะได้จริงนะคะพี่ดูลายนะสวยมากๆผ้าดีมากผ้าเบาเย็นใส่สบายผ้าโคตร คือสุดๆแล้วตัวนี้นะคะพี่ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้นะลูกค้าไม่รู้จะสาธยายคำไหนคือผ้าดีจริงๆตรงนี้รุ่นนี้ค่ะพี่ตัวเสื้อก่อนอกหน้าผ้าเสื้อ50นิ้วค่ะพี่ความยาวเสื้ออยู่ที่26นิ้วตัวนี้ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่ใส่สบายๆแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยผ้าดีมากๆพี่ตัวเสื้อว่าสวยแล้วแต่พี่ดูตัวกางเกงก่อนนะ พี่ดูทรงกางเกงคือสวยมากๆค่ะลูกค้าทั้งเซ็ตนะกางเกงทรงสวยๆแบบนี้เลยกางเกงนะคะพี่เอวก่อนยืด32เอวก่อนยืด30ค่ะพี่ยืดสุด40นะความยาวกางเกง37นิ้วขาประมาณ9ส่วนลูกค้าแล้วก็มีกระเป๋าลวงทั้งสองข้างค่ะพี่สะโพกได้46นิ้วพี่ดูผ้าคือดีมากๆนะคล้ายๆลินินอินเดียตัวเนี้ยของเราเป็นลินินผสมไหมสลาผ้าดีมากๆลูกค้าตัวนี้บอกเลยทั้งเซตแบบนี้ค่ะพี่ปกติหน้าร้านอะคือ35แล้วนะลูกค้าในช่องเราตอนแรกให้319วันนี้ขอให้โปรพิเศษอีกแล้วลูกค้าให้พี่พิเศษจริงๆ299พอพี่ผ้าดีเกินราคาคุ้มได้ไปคือจึ้งว้าวมากให้พี่แค่299เท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะคะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสค่ะพี่ไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะพี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าตัวนี้ขอเรียกน้ำตาลทองนะคะพี่299เท่านั้นตัวนี้น้ำตาลทองนะ สีต่อไปค่ะพี่เดี๋ยวไล่สีให้ดูนะพี่สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีแดงตุ่นๆนะตัวเสื้ออกหน้าผ้า50นิ้วความยาวตุ่นนะตัวเสื้ออกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่26นิ้วนะคะพี่ตัวกางเกงนะพี่เอวจะก่อนยืด30ยืดสุด40ความยาวกางเกง37นิ้ว สะโพกนะคะตรงนี้46นิ้วมีกระเป๋าทั้งสองข้างเลยเซ็ตสวยๆแบบนี้299พอนะคุ้มมากๆสีแดงตุ่นนะคะตัวนี้นะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ ให้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะ พี่และเซตสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะ พี่เป็นน้ำเงินโทนออกฟ้าๆนะ ให้พี่แค่299เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะเซตนี้พี่ผ้าคุ้มมากๆพี่เป็นไหมเป็นผ้าไหมสลาฟผสมลินินนะคะ พี่เหมือนคล้ายๆไหมเหมือนที่เขาเรียกว่าลินินอินเดียแบบนี้ลูกค้าสวยมากๆค่ะ299เท่านั้นลูกค้าเป็นโปรพิเศษจริงๆค่ะถ้าพี่จะรับเซตนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะพี่มันจะเป็นน้ำเงินโทนออกฟ้านะ ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยเซตสวยๆเลยค่ะ ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่ เซตนี้พี่เรียกว่าสีแดงนะคะเป็นแดงตุ่นนะ และเซตสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่แค่299เท่านั้นผ้าดีรับรองลูกค้าเกินราคามากๆกับเซตนี้นะคะพี่เก็บได้เก็บเลยค่ะ299เท่านั้น